สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ หนังกลางแปลง ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทางแฟนเพจครับผม เป็นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งวันหนึ่ง งานที่ผมได้มาเยี่ยมมายาม ถึงบ้านบึงนครตำบลบึง อำเภอ ขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เป็นอีก หนึ่งหน่วยครับ ที่ ลงบ้านของตัวเองเลยนะครับ แต่ไม่รู้ลงตรงไหนผมต้องหาคนถามก่อน น่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับเดี๋ยวหาคนถามก่อนว่า เขาฉายอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ บ้านใหญ่ครับ บ้านบึงเนี่ยครับ สองหมู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจสองหมู่หรือสามหมู่นี่แหละ แล้วก็เป็นตำบลที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงมากครับนะ โอ้เขาไปไหนกันหมดเนาะแล้วผมจะถามใครเนี่ย ไม่มีคนให้ถามเลย โอ้ไปทางไหนเนาะ เออ โน ฉายตรงไหน เดี๋ยวหาคนถามก่อนครับ เออเออเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้โทษนะครับ นั่งนั่งที่ชาบันตราบัตร ซอยนี้เลี้ยวขวา โอเคครับ อ่า รู้แหล่งแล้ว ถอยก่อน เออ ตอนนี้เขมรกีตอบซีม ตอนนี้ซีมตอบเขมร เรื่องปกติธรรมดาครับ ไป let's go โอ้ รถเข้ามาพอดีเลี้ยวพ้นพอดีเลย เลี้ยวขวา เออ อ๋อ เราจะมีพื้นที่จอดไหมจ๊ะ โอ้ หนังเขาลงตรงไหนนู่น ข้างในนู่นบ่ เราหาที่จอดก่อน โน่นครับ โอ้ หรือว่าเราจะขับไปเลย ไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวหาที่จอดแถวๆนี้ครับแล้วก็เดินเข้าไป
เอ๊ะไม่
ซี แอล เอส Music ครับผม ก็เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับลงชุดใหญ่พลึงพอร้อยนี่ไฟพอไหมนี่
ไม่พอ
ฮะไม่พอบ่ <laughs> ลักวิกลักวิกโมลังเต็มอัตราเนาะ
เด้ที่จริงอ้อยเบอร์เต็มที่อ่ะ
ไฟไม่พอครับผมแต่มาชุดใหญ่นะครับพอดีผมจะมาถ่ายหนังของอ่านิเวฟภาพยนตร์ครับลงงานขึ้นบ้านใหม่นี่หลังนี้ครับ มา มิกก็จะเป็นอาเลนครับ อนาล็อกครับดิจิตอลมีครับ cross ดิจิตอลมีแต่ไม่ใช้ครับผม เอาจวดเลยดีเจ ดอกขออะไรนะ เดี๋ยวมาดู power ก่อน
បងស្រណោះខ្លួនគៀលណានេះអើយនេះតបងគ្រៀលគ្រូបីស្រណោះខ្លួនគៀលណានេះអើយនេះតបងគ្រៀលគ្រូបីបងនឹមនាងសាយត្រីនឹមនាងសាយត្រីតំណមួយរូបគ្នាក៏ថាកបាលកាត់ស្លាណានេះអើយនេះគល់ក៏បុកជ្រួកកបាលកាត់ស្លាណានេះអើយនេះគល់ក៏បុកជ្រួកក៏ថាកន្ទុយធ្វើប្រហុកកន្ទុយធ្វើប្រហុកមកទុកជីឆ្នាំនេះជាអើយនាងជាណានាងអើយនាងជាអើយមកនាងជាជាអើយនាងជាណានាងអើយនាងជាអើយមកនាងជាអើយនាងដេកពីល្ងាចនាងដេកពីល្ងាចក៏បងនឹងជាពីល្ងុយក្របីជួលជែកណានាងអើយនាងជួលមេឃអង្គរួងក៏ថាក្របីជួលជែកណានាងអើយនាងជួលមេឃអង្គរួងបើក្របីជួលបងក្របីជួលបងវាជួលងងកាន់ទុយ។
ครับ ไว้เบาๆได้เลยพอพออ่ะ เดี๋ยวมันจะอ่าหนวกหูเจ้าภาพเขานะครับ ฝากทีมงาน ซี แอล เอส Music ด้วยครับโนซอกบังเนี่ยมั้ยนะ ซอกบังไงฮะบ้านบึงนี่แหละครับพี่น้องครับผมอีกหนึ่งทีมงานชุดใหญ่ครับผมนะครับ ราคาละ
ใหญ่ยี่สิบสี่ใบชุดใหญ่
ชุดใหญ่ยี่สิบสี่ใบ เออ
อันนี้ชุดชุดเล็ก
อันนี้ชุดเล็ก
ชุดกลาง
วันนี้ชุดกลาง ชุดใหญ่ยี่สิบสี่ใบ ดอกเบสประมาณนิ้ว
អុយអើយណានាង អើយ
สิบแปดครับสิบแปดนิ้ว
ស្រូណង
สิบแปดนิ้วโอ้
มอนสเตอร์มอน
ស្រូណងអុយ
ดอกของมอนเตอร์
ស្រូណង
เสียงกลางก็จะเป็นอเมเจอร์
ครับผม
โอ้ ชุดใหญ่ยี่สิบสี่ใบ เงือบหน่อย อ่ะโอเคครับฝากทีมงาน ซี แอล เอส Music ครับผมบ้านบึงครับผมอีกหนึ่งทีมงานครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันต่อครับ อู้ อู้กระเดาจะนับร้อนจริงครับ มาดูที่หนังกลางแปลงต่อแล้วกันครับกับทีมงาน New Wave ภาพยนตร์ครับผม เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบ้านบึงครับ อ่า ก็ คุ้นเคยกันอยู่ครับแต่ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะครับก็เสร็จสับแล้วนะฮะ น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะครับเพราะตู้อะไรก็เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วไฟอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอ้มีไฟรอบ ตู้แล้ว เออสวยงามครับ ไม่ได้ดูนานแล้วนะฮะ แจ๋ว เบสเป็นสิบแปดนิ้วครับผมนะครับเบสสิบแปดนิ้วเสียงกลาง เสียงกลางสิบห้าครับ เป็นตู้ผีนะครับผีกระแทกนะครับ ขุมพลังก็จะเป็นของอ่าวอเทคหมดเลยนะครับ ยังมาไม่ครบนะครับยังอยู่ที่บ้านนะครับเป็นตัวอะไรนี่ เหลืออะไรอีก อุปกรณ์ต่างๆครับยังเอามาไม่ไม่หมดนะครับ ส่วนเรื่องเสียงก็รอตอนเย็นๆนั่นแหละพี่น้องครับตอนนี้ก็ไม่ได้ฟังอะไรหรอกนะฮะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอีกหนึ่งหน่วยครับนิเวฟภาพยนตร์ครับ อือ วอเทคหมดเลย แดดก็ร้อน แทบจะไม่อยากเดินออกไปเลย จอมาตรฐานจอเดิมครับ เสียงกลางเป็นดอกคานิครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบหกดอก เบสข้างละยี่สิบนะครับสิบแปดนิ้วนะครับแหลม สามกล่องกล่องละหก สิบแปดนะครับแหลมแปดนะครับสิบแปดนะครับแหลมสิบแปดนะครับ เหลือแค่อะไร จำ จำสายสัญญาณครับแค่นั้นเองอ่า ตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้หรอกนะ ดูปลั๊กไฟ สวยงามอีกหนึ่งจอครับของสุรินทร์บ้านเราครับผมนะครับ หนังอีสานใต้บ้านเรานะครับ ฝากพี่ฝากน้องฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เจ้าภาพนะครับที่ต้องการหนังกลางแปลงครับก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยที่ราคา จับต้องได้ครับราคาจับต้องได้ครับไม่แรงนะครับ ส่วนเรื่องพลังเสียงก็ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นอีกหนึ่งหน่วยที่พลังเสียงดีมากเลยนะครับนะ ผมจะเอาพลังเสียงมาฝากไหมเดี๋ยวรอดูนะครับช่วงเย็นๆครับช่วงนี้มัน ตอนผมถ่ายนี่ประมาณบ่ายสามนะครับมันแดดร้อนครับ ทีมงานเขาก็ทำงานเสร็จแล้วเขาก็พากันหลบแดดนะครับอยู่ในร่มไม้นู่นครับทางนู้นครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เรื่องพลังเสียงเดี๋ยวเราค่อยฟังตอนช่วงเย็นๆแล้วกันครับพี่น้องครับนะ